ขอบคุณครับท่านประธานครับผมสมชายชาญณรงค์กุลครับสมาชิกวุฒิสภาครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณ คณะกรรมาธิการที่ได้ศึกษาเรื่องนี้นะครับและผมคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งผมเองก็ได้มีโอกาสติดตามและเข้าไปฟังในการศึกษาเรื่องนี้อยู่บ้างนะครับแล้วก็กรรมาธิการเสร็จเองเราก็ได้มีข้อเสนอทั้ง4ประการอย่างที่ท่านสมชายเสียงหลายได้นำเสนอไปแล้วขออนุญาตเอ่ยนามท่าน แต่ว่าผมมีข้อมูลเพิ่มเติม รวมทั้งข้อสังเกตในบางประการที่จะสอบถามรวมทั้งให้รายละเอียดเพิ่มเติมในข้อเสนอแนะที่ทางกรรมาธิการคณะศึกษาได้ศึกษาไว้ นะครับท่านประธานครับเป็นที่ทราบกันดีว่าประเทศเรานั้นอาชีพการเกษตรนั้นค่อนข้างจะใช้พื้นที่กว้างขวาง แล้วก็มีปัญหามากประการหนึ่งก็คือการดูแลด้านอารักขาพืช แมลงศัตรูพืชหรือโรคพืชนั้นมีการแพร่ระบาดมากมายเพราะว่าประเทศไทยอยู่ในเขตร้อนชื้น ซึ่งเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของศัตรูพืชเหล่านั้น เช่นเดียวกับการเจริญเติบโตของพืชที่มีความหลากหลายทางชีวภาพค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นปัญหาทางการเกษตรอย่างหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องการควบคุมศัตรูพืช ซึ่งมีหลากหลายวิธีที่ทางราชการให้การแนะนำไม่ว่าการใช้พันธุ์ต้านทานก็ดีการใช้เขตกรรมอื่นๆแต่สุดท้ายเนี่ย จะมีคำแนะนำอยู่คำนึงคือหากไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ให้ใช้สารเคมีในการพ่นกำจัด สารเคมีในการพ่นกำจัดศัตรูพืชเหล่านั้นเนี่ยมีหลายรูปแบบ มีหลายลักษณะ เป็นสารเคมีที่ลักษณะพ่นเพื่อให้ถูกตัวแมลงศัตรูพืชแล้วตาย กำจัดได้ หรือสารเคมีบางชนิดเป็นสารเคมีชนิดดูดซึม ที่พ่นเข้าไปในต้นพืชแล้วสามารถดูดซึมเข้าไปต้นพืชได้ แล้วมีฤทธิ์พอที่จะฆ่าแมลงศัตรูพืชที่มาเกาะกินได้ อีกประเภทหนึ่งหรือสารเคมีที่สามารถที่จะกำจัด ลักษณะเป็นพ่นควันพ่นหมอก หลายประเภทหลายลักษณะซึ่งเป็นองค์ประกอบที่จะใช้ในการที่จะดำเนินการ ท่านประธานครับในสมัยประมาณปี 2520 ต้นๆประเทศไทยเคยประสบปัญหาเรื่องตั๊กแตนพาตังก้าระบาดรุนแรงมาก ที่จังหวัดลพบุรีใกล้เคียงรวมทั้งนครสวรรค์ เสียหายพื้นที่นับล้านไร่ ประเทศไทย มีความพยายามที่ควบคุมศัตรูพืชตัวนี้เพราะว่าสร้างความเสียหายมหาศาล โดยการใช้พ่นทางอากาศใช้เฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินเกษตรในการพ่น สารเคมี ความเสียหายณบัดนั้นจนบัดนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นที่เป็นผลกระทบ จากการใช้ อากาศยานแต่วันนั้นมีคนขับในการพ่นสารเคมีลงมาอย่างพื้นที่เพาะปลูก เพราะเราไม่สามารถควบคุม การฟุ้งกระจายการเคลื่อนสารเคมีต่างๆเหล่านั้นได้ ทั้งคนสัตว์เลี้ยงต่างทั่วไปหมดเพราะไม่ได้พ่นหรือกระจายลงไปที่แค่แปลงข้าวโพด อันนี้เป็นประเด็นที่อาจจะเกิดผลกระทบและต้องระมัดระวัง ผมเห็นด้วยกับข้อศึกษาข้อ sandbox ที่เสนอ คือจะต้องมีการวิจัยควบคู่กันไปคือวิจัยตัวอากาศยาน กับวิจัยกับการนำอากาศยานไปใช้ประโยชน์อย่างเช่นทางเกษตรผมเล่าให้ฟัง เพราะการพ่นสารเคมีที่มีความหลากหลายของแต่ชนิดและมีความเฉพาะเจาะจงกับชนิดของศัตรูพืชก็เป็นประเด็นหนึ่ง ท่านประธานครับผมเคยมีประสบการณ์ เมื่อครั้งที่ เกิดระบาดของด้วงกับมะพร้าวของประเทศไทย มีความพยายามที่จะใช้โดรนไปในการพ่นกำจัด ต้นมะพร้าวมีความสูงต่ำแต่ละที่ต่างกันการขึ้นลงของโดรนมีปัญหาอันนั้นต้องวิจัยพัฒนาต่อเนื่อง แต่ที่เป็นประเด็นที่นึกไม่ถึงและอาจจะเป็นประเด็นที่อยากเรียนฝากอันนี้ข้อเสนอนี้ด้วยว่า แมลงศัตรูพืชชนิดหลายชนิดไม่ได้อยู่แค่บนใบ แต่เขาหลบต้นอยู่ใต้ใบ อย่างที่เรื่องของหนอนของด้วงที่ผมเล่าให้ฟังก็เรื่องมะพร้าวเนี่ย ผมเอาไปทดลองใช้ที่สมุทรสาคร ใช้ไม่ได้ผล เพราะโดรนไม่สามารถหงายแล้วก็พ่นขึ้นเพื่อให้โดนตัวศัตรูพืชที่อยู่เกาะอยู่ใต้ใบได้ ส่วนทุเรียนก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกันอย่างนี้ จึงเป็นข้อเสนอที่หนึ่งว่าถ้าใส่ไว้ในข้อสังเกตหรือข้อเสนอแนะตรงนี้ว่าต้องมีการศึกษาควบคู่ไปด้วยในการนำไปใช้ประโยชน์ นอกเหนือจากศึกษาเรื่องตัวโดรนและศึกษาเรื่องเทคโนโลยีเฉพาะที่จะนำไปใช้ประโยชน์ที่เกิดขึ้น เพื่อจะเกิดประโยชน์สูงสุด ประการถัดมาท่านประธานครับประเทศไทยเนี่ย มีพื้นที่ถือครองต่อรายเฉลี่ยประมาณ15ไร่ การจะมีโดรนไว้ใช้ขณะนี้รัฐบาลก็ให้การสนับสนุนแปลงใหญ่เกษตรสมัยใหม่ เกือบทุกแปลงมีการซื้อโดรนไปใช้ตัวนึง600,000 บาทเมื่อวานนั่งดูตัวเลขกัน ตัวนึง600,000 กว่าบาท แปลงปลูกผักแปลงใหญ่ที่ราชบุรีนี่ครับท่านประธาน แต่มีพื้นที่แค่ประมาณ30กว่าไร่ ความคุ้มค่าประโยชน์ที่จะใช้ สิ่งที่จะเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ครับท่านประธานครับมันเชื่อต้องให้ข้อมูลความชัดเจน มิฉะนั้นเนี่ยโครงการที่เรากู้เงินมาเป็นหมื่นล้านแล้วไปลงที่แปลงใหญ่แล้วก็ไปซื้อลักษณะที่ไม่เกิดประโยชน์หรือคุ้มค่าหรือไม่ได้มีการศึกษาอย่างละเอียดมันจะเป็นประเด็นผมอยากให้บรรจุไว้ในการศึกษาครั้งนี้รัฐบาลที่จะนำไปใช้ ควรจะต้องศึกษารอบคอบทุกด้าน นะครับนั่นประการที่สองก็คือเรื่องของพื้นที่ถือครองยิ่งกรณีที่เกษตรกรรายเดียว คงไม่สามารถที่จะ หาสิ่งต่างเหล่านี้ได้ วันนี้ปัญหาขาดแคลนแรงงานพ่นยาเป็นปัญหาสำคัญโดรนเข้ามาใช้ทดแทนได้แต่จะต้องดูให้รอบคอบประการที่3ประการที่4ครับประสิทธิภาพของการใช้ โดรนในการพ่นกับสารกำจัดศัตรูพืชเหล่านี้ในการควบคุมให้ได้จริง ชนิดของสารเคมีที่ผมอธิบายแล้ว เพราะตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่จะตามมา ประสิทธิภาพในการควบคุมไม่ได้ค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นข้อมูลที่ประกอบกันในการที่จะนำเสนอให้เกิดการนำไปใช้ประโยชน์ทางภาคเกษตรอย่างแท้จริง เรียนจริงว่าผมสนับสนุนที่จะมีการใช้เรื่องนี้สมัยผมยังรับราชการอยู่ ผมให้สถาบันวิจัยเกษตรกรรม วิศวะเกษตรไปศึกษาเรื่องนี้ แต่เราก็ติดขัดเรื่องของน้ำหนักบรรทุก ที่ไม่สามารถจะยกขึ้นได้ในปริมาณที่มากๆพอในการฉีดพ่นยาแต่ละครั้ง เพราะต้องมีการผสมน้ำตามสัดส่วน เปอร์เซ็นต์ของสารเคมีออกฤทธิ์ที่จะไปพ่นสารเคมีสารกำจัดศัตรูพืชเหล่านั้นในแปลงปลูกได้ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ขออนุญาตเรียนฝากประเด็นถัดมาครับท่านประธานครับ วันนี้เนี่ย มันจะมี2กลุ่มที่ค่อนข้างจะก้าวหน้าในเรื่องนี้ กลุ่มที่1ผมเรียนแล้ว แปลงใหญ่สมัยใหม่ที่รัฐบาลให้การสนับสนุนผ่านเงินกู้ไป กับกลุ่มที่2คือ Young Smart Farmer กลุ่มเหล่านี้มีการนำมาใช้ค่อนข้างเยอะ ทั้งใช้เพื่อตัวเองและรับจ้างพ่นในหมู่บ้าน แต่สิ่งที่เขาทำความยุ่งยากอย่างที่รายงานปรากฏแล้ว จึงมีข้อเสนอแนะว่าหากไปประชาชนกลุ่มเหล่านี้ หรือมีการจัดตั้งกลุ่มเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยระบบการดูแลรักษาหรือระบบการอนุญาตขึ้นทะเบียนหรือดูแลตรงนี้ น่าจะมีลักษณะที่สามารถจะขับเคลื่อนได้เดินหน้าได้ อาจจะเป็นอย่างที่ท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านสมชายนำเสนอไว้แล้วก็คือเรื่องของวิสาหกิจชุมชนหรือว่าสตาร์ทอัพที่จะขับเคลื่อนได้ เพราะเครื่องหรือโดรนเหล่านี้จะใช้ไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคนที่มีศักยภาพและสามารถใช้ในพื้นที่ขยายได้อย่างเต็มที่อย่าง smart farmer ที่เอาไปใช้ สุดท้ายครับท่านประธานครับ โดรนจะเกิดประโยชน์ก็ต่อเมื่อซื้อมาแล้ว ใช้แล้วมันนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตหรือลดต้นทุนการผลิตกับพี่น้องเกษตรกรได้จริง ควรจะมีการศึกษาเรื่องนี้ให้รอบคอบ ซะก่อนที่จะมีการลงทุนเรื่องนี้ อย่างเช่นปัจจุบันที่เราเห็นผมเองไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ที่ได้เห็นงบประมาณของแปลงใหญ่ทันสมัยที่ละจุด ซื้อตัว600,000 700,000 ในพื้นที่ไม่เท่าไหร่เอง แต่ไม่สามารถขับเคลื่อนและใช้ประโยชน์ได้ใช้พ่นไม่กี่ครั้งก็จอดอยู่กับที่ ลักษณะแบบนี้น่าจะมีการศึกษาแล้วดูแลให้ดีเพื่อที่จะมิให้ประชาชนถูกหลอก หรือถูกที่จะบริษัทชักจูงและนำไปใช้ในทางที่ผิด เป็นข้อเสนอและข้อสังเกตที่ผมมองว่าเรื่องการศึกษาครั้งนี้ยืนยันว่าเป็นประโยชน์ และจะเป็นข้อมูลที่ดีในการขับเคลื่อนประเทศต่อไปให้ทันสมัยนะครับ ขอบคุณท่านประธานครับ